งานนี้ยังไม่จบง่ายๆ เขมรซวยอีก โดนถล่มยับ ทัวร์ลงดาวติ๊กต็อกอีกรอบ หลังลั่นแรงเดือดร้อนทำไม บอกมาสิ ถามผิดหรออยากให้โลกรู้จักกุนขแมร์ มีหลายประเทศอยากมาแข่ง ทำเอาชาวเน็ตสองประเทศลุกฮือกันทีเดียว กับประเด็นวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการจัดแข่งขันกีฬาซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ ซึ่งเปลี่ยนชื่อกีฬาจากมวยไทย เป็นกุนขแมร์ พร้อมทั้งเปลี่ยนกติกาและเงื่อนไข จนหลายชาติไม่ส่งนักกีฬาเข้าแข่งขัน ล่าสุดเลย มีผู้ใช้ ติ๊กต็อก ชาวกัมพูชาที่ชื่อว่า คิสแมน ไฟว์ ที ซิก ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า ห้าจุดหนึ่ง แสนราย ออกมาตอบกลับคอมเมนต์ภาษาไทย ซึ่งระบุว่าจะพูดอะไรก็พูดไป แต่เรามีการพัฒนาตลอดจนมีรูปแบบเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ไม่งั้นเราจะสวยงดงามโดดเด่น จนเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกแบบนี้หรือ แล้วจะเดือดร้อนทำไมเวลาเขาเอากุนขแมร์ลงไปในซีเกม เดือดร้อนทำไมบอกมาสิ แล้วก็หัวเราะ ทั้งที่ปีนี้บ้านเขาเป็นเจ้าภาพ เท่าที่รู้มานะ ประเทศไหนที่เป็นเจ้าภาพ การแข่งขันปีนั้นเจ้าภาพมีสิทธิ์ที่จะเอากีฬาหนึ่งอย่างของประเทศไปลงการแข่งขันในปีนั้นด้วย ปีนี้ประเทศเขา ปีหน้าประเทศเธอ หรือประเทศอื่นก็มีสิทธิ์เหมือนกัน เธอก็เอากีฬาของประเทศเธอลงไปสิ และอีกอย่างหนึ่ง ปีนี้กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ เธออยากจะมาก็มา ไม่อยากจะมาก็ไม่ต้องมา เข้าใจเปล่า เออ มีหลายประเทศที่เขาจะมาแข่งขันกัน ไม่มีประเทศเธอประเทศเดียว ก็ไม่ตายหรอก กูผิดว่างั้นเหอะ ที่กูอยากจะให้โลกรู้จักกุนขแมร์ กูผิดว่างั้นเถอะ ฮะ ทางที่คุณ อยากให้ทั่วโลกรู้จักมวยไทย ไม่ผิดหรอ แล้วกูอยากให้ทั่วโลกรู้จักกุนขแมร์ของกูบ้าง กูกับประเทศผิดว่างั้นเหอะ ไอ้ฝ่าย ไม่ได้ด่าคนคอมเมนต์นะ ด่าพวกสารแหน่ นอกจากนี้ยังได้กล่าวในไลฟ์ ติ๊กต็อก ถึงเรื่องดังกล่าวอีกว่า อย่าตัดคำพูดเอาไปโพสต์ให้หมด ถ้าไม่เต็มใจ ไม่ต้องส่งนักกีฬาเข้ามาแข่งขัน นักกีฬาอีกหลายๆประเภทเขาเตรียมตัว เพื่อจะมาได้เหรียญทอง เอาเหรียญทองกลับไปให้ประเทศ ให้มีเกียรติในประเทศ มีชื่อเสียงในประเทศ จะมีเงินเดือนของรัฐบาล เลี้ยงตลอดชีวิต แต่ที่แน่ๆ เขาอยากได้เหรียญทอง เป็นเกียรติยศของคนที่ตั้งใจฝึกซ้อม สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ทางเราก็อยู่ของเราเฉยๆอะนะ มีแต่ทางเองนั่นแหละ เดือดขึ้นมาเอง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สงสัยจะคิดมาก คนไทยไม่ได้คิดอะไรเลย ลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ากัมพูชาจัดซีเกม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ควรกลับไปมองดูซีเกมครั้งก่อนๆด้วยว่าประเทศอื่นเคยมีปัญหาจุกจิกอะไรแบบนี้บ้างไหม ไม่เคยมองข้อผิดพลาดของตัวเอง ถ้าอยากให้นานาชาติยอมรับ ก็ควรแสดงความเป็นมืออาชีพครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทุกชาติมีศิลปะการต่อสู้เข้าใจว่าอยากดังอยากให้คนรู้จัก แต่ทัศนคติที่แสดงออกไม่น่ารักเลย น่าจะแสดงทัศนคติที่น่าชื่นชมกว่านี้หน่อยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากโต อยากเป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับระดับนานาชาติมันไม่ผิดหรอกโว้ย แต่อย่าเที่ยวไปปีนเกลียวคนอื่นสิ น่าจะรู้อยู่แก่ใจ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พูดเลยครับ พูดเยอะๆ ถ้าพูดแล้วมันส่งผลดีต่อแรงงานเขมรในไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็คุณมาเอากติกามวยไทยไปใช้นี่ ถ้าของจริงกำหนดกติกาขึ้นมาเองสิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ขแมร์พัฒนากุนขแมร์จนสวยงาม ไทย กุนขแมร์ก๊อปปี้มวยไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นการประจานตัวเองให้โลกรู้ คนชาติขแมร์ไม่มีความกตัญญูรู้คุณคน เป็นเหมือนงูเห่า คอยแว้งกัด ไม่ต่างอะไรจากชาวนากับงูเห่า เวลาพวกประเทศขแมร์มันมีปัญหา นานาชาติ อย่าได้หยิบยื่นความช่วยเหลือแก่มันเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอากระบวนท่ากุนขแมร์เจอกันหน่อยครับ น่าจะโดนเท้าตั้งแต่ท่าแรกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทยไม่แข่งหรอกที่เห็นเห็นที่มันชกก็มวยไทยทั้งนั้นแหละ ถ้ากุนขแมร์มันต้องมีโดดกบ เต้นรำ ไอ้ที่เตะต่อยนั่นมันมวยไทยรู้ไว้นะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยังไม่เห็นใครเดือดร้อนเลยนอกจากพวกแกเนี่ยแหละขแมร์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ รู้แต่ว่าถ้าไปแข่งกุนขแมร์ท่านจะไม่มีสิทธิ์แข่งในเวิลด์เกมเลือกเอาสิ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ งานเข้าแล้วเขมรซวยหน้าแหกยับ แพงนักก็อย่าซื้อกกทยันไรงบ ซื้อลิขสิทธิ์ซีเกม บีบกัมพูชา ลดค่าลิขสิทธิ์ อย่าหวังจะได้ในราคาสูง แพงเกินไป จากกรณีที่ประเทศกัมพูชาเจ้าภาพการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบสาม เรียกค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดจากประเทศไทย เป็นมูลค่าแพงที่สุดในชาติอาเซียน โดยคาดว่าสูงถึง ยี่สิบแปด ล้านบาท ทั้งที่รายการนี้ไม่เคยมีการเก็บค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดมาก่อน มีเพียงการคิดค่าธรรมเนียมเล็กน้อยเท่านั้น ล่าสุดแหล่งข่าวระบุว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท ยังไม่มีงบประมาณ จ่ายยอดเงินตรงนี้อาจจะเนื่องจากว่าไม่คิดว่าค่าลิขสิทธิ์ซีเกมที่ไทยต้องจ่ายจะแพงขนาดนี้ดังนั้นต้องเอาเรื่องเข้าที่ประชุมหารืออีกครั้ง จนกว่าจะได้ข้อสรุปอาจจะต้องให้โอลิมปิกแห่งประเทศไทยในฐานะหนึ่งในมนตรีซีเกม ช่วยในการเจรจาต่อรอง เพื่อให้ค่าลิขสิทธิ์จาก ยี่สิบแปด ล้านบาทลดลงมา ซึ่งล่าสุดบิ๊กก้อง ดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกทเปิดเผยว่า มนตรีซีเกมจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์การถ่ายทอดที่แท้จริง แต่มีข้อบังคับให้กับประเทศเจ้าภาพ สามารถที่จะไปดำเนินการเรื่องลิขสิทธิ์ได้ เพราะฉะนั้นกัมพูชาก็ใช้สิทธิ์ตรงนี้ในการดำเนินการโดยใช้เอเจนซี่ โดยทางไทยเราก็ได้รับการติดต่อมาเรียกร้องค่าลิขสิทธิ์อยู่ที่ แปดแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดหก ล้านบาท ซึ่งไทยเรามองว่าเป็นตัวเลขที่สูงเกินไป หน้าที่ของกกทเป็นเพียงแค่ผู้ที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในการถ่ายทอด และไปพูดคุยกับกัมพูชา นอกจากนี้ยังกล่าวอีกว่าตอนนี้กกทได้จัดทำรายละเอียดเพื่อให้โอลิมปิกไทยรับผิดชอบโดยตรง สิ่งที่เราสื่อสารไปคือราคาสูงเช่นนี้ไม่สามารถดำเนินการได้ เปรียบเทียบกับครั้งก่อนๆที่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน โดยครั้งก่อนจะเป็นเรื่องของค่าธรรมเนียมและทุกประเทศยอมรับได้ แต่ครั้งนี้ต้องเช็คข้อมูลให้รอบด้านว่าประเทศเพื่อนบ้านเรามีประเทศไหนที่จ่ายบ้าง เท่าที่ทราบก็ยังไม่มีประเทศใดที่จ่ายราคาแพงเช่นนี้ อย่างไรก็ตามเจ้าภาพกัมพูชาได้แจ้งมาแล้ว สามารถพูดคุยเจรจากันได้ตามความเหมาะสม เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงหารือไปที่โอลิมปิกไทย ว่าราคาแบบนี้จำเป็นจะต้องลดลงมาให้มีความเหมาะสม ใกล้เคียงกับครั้งที่ผ่านมาอาจจะเพิ่มบวกขึ้นเล็กน้อย ตามสภาวะเศรษฐกิจ รวมทั้งเงินเฟ้อ ค่าลิขสิทธิ์ที่สูงขึ้น ก้าวกระโดดหลายเท่าตัวตรงนี้ต้องยอมรับว่ากกท ไม่ได้วางงบประมาณไว้รองรับขนาดนั้น ผู้ว่าการกกทกล่าวเพิ่มเติมว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าไม่มีการซื้อลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดซีเกมก็ถือว่าไม่ผิดกฎ must have must carry แต่ถ้าถ่ายทอดสดต้องทำตามกฎนี้ ทั้งนี้หากมองเรื่องของการพัฒนากีฬา ถ้าไม่มีการถ่ายทอดก็จะไม่มีกระแสร่วมกันเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬาไทย แต่ถ้าราคาขนาดนี้ก็ต้องมาพิจารณาว่าคุ้มค่าหรือไม่ สิ่งที่จะขาดไปแน่นอนหากไม่มีการถ่ายทอดคือ เราจะไม่มีโอกาสได้เชียร์นักกีฬาแบบสดๆ ต้องอาศัยช่องทางอื่นๆ ซึ่งยากลำบากต่อคนทั่วไป กรณีหากมีการถ่ายทอดสดเราก็จะไปติดเรื่องกฎ must have must carry ทำให้การดึงเอกชนมาร่วมค่อนข้างยากลำบาก ซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เคยพูดไว้ตั้งแต่ตอนฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว แต่ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นกฎก็ยังเป็นอุปสรรคอยู่ เรายังไม่สามารถที่จะพูดถึงตัวเลขได้ เพราะเราอยู่ในช่วงที่กำลังพูดคุยกับโอลิมปิกไทย ซึ่งเราทราบจำนวนตัวเลขที่เคยใช้ในซีเกมครั้งที่ผ่านๆมาเป็นตัวตั้ง แต่อาจจะบวกขึ้น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ยังพอรับได้ตามภาวะเศรษฐกิจ แต่ถ้าขึ้นมาหลายเท่าตัวแบบนี้คิดว่าเป็นเรื่องผิดปกติ เชื่อว่าหลายประเทศก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน และเท่าที่คุยกับหลายประเทศก็ยังไม่ได้ตกลง เราต้องสะท้อนไปให้ถึงทางคณะกรรมการโอลิมปิกของกัมพูชาด้วยว่า ไทยและหลายประเทศคิดว่าราคาแพงเกินไป เพราะการตัดสินใจทั้งหมดเป็นของโอลิมปิกกัมพูชา สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก comment ต์แรกบอกว่า ถ้าการจัดไม่ได้มาตรฐานแบบสากลที่ส่งเสริมนักกีฬา ไม่ได้ดูก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ นักกีฬาเองก็น่าจะเข้าใจเรื่องนี้เหมือนกัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อย่าไปซื้อเลย ความพร้อมพื้นฐานยังไม่มีเลย เดี๋ยวถ่ายทอดสด สัญญาณไม่ดีโทษใครก็ไม่ได้ เสียดายตังค์อีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่ดูจบนะ ไม่ต้องไปจ่ายแม่ง ทีหลังไม่ต้องส่งแล้วซีเกมเปลืองงบ จัดกันให้เป็นกีฬาอบตอาเซียนกันไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่ดูก็ไม่เป็นไรครับ อย่าซื้อเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่อยากดู ทัศนวิสัยเขมรไม่ดีไม่เป็นมิตร ดูหมิ่นคนไทยแล้วทำไมต้องดู คนไทยส่วนใหญ่ไม่อยากดู ถึงซื้อลิขสิทธิ์มาก็ไม่ดูหรอกนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอาคืนมันบ้าง ลองทำดูค่าลิขสิทธิ์อาจถูกลงกว่าทุกประเทศคือ ไล่เหล่าบรรดาขอทานเขมรที่ฝังตัวอยู่ในประเทศไทยหลายแสนคน ออกจากประเทศไทยให้หมดเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดัดหลังมันบ้าง อย่าไปตามใจมัน สันดานคนไม่เคยคิดถึงตอนที่พวกมันเดือดร้อน หนีมาหาเราให้เราช่วยทุกอย่าง แต่ตอนนี้เหมือนมีใครหนุนหลังมันพยองขึ้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่ต้องซื้อ เอาเงินนั้นมาช่วยประชาชนจะดีกว่านะ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ